มัลโม่นะครับทีมจากสวีเดนพบกับริกาดนะครับทีมจากลัตเวีย ซึ่งก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของมัลโม่นั้น สอง สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานของทั้ง สอง ทีมโดยภาพรวมก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับทั้งฝั่งของมัลโม่นะครับพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมยิ่งกว่านะครับสะกดคำว่าแพ้กับเสมอไม่เป็นเลย ชนะมา ห้า เกมรวดครับลงสนามในศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะบอมาปอสคาน่าได้ สาม ประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วณขณะนี้มัลโม่ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็โมเมนตัมมาเต็มเลยก็ว่าได้นะครับส่วนทางฝั่งของลิกาดผู้มาเยือนนะครับผลงานไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการมา สี่ นัดแล้วนะครับชนะถึง สาม เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับลงในเกมลีกนัดล่าสุดบุกเปิดบ้านถล่มทางฝั่งของทุกคุมไปได้นะครับสองประตูต่อหกประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานในเกมลีกของพวกเขายังคงยอดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องถ้าเกิดว่าพูดเทียบกันจากไซส์ปอนต่อปอนเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่สามารถเทียบเคียงกับฝั่งของมัลโม่ได้นั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head ก็เจอกันเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือเกมนัดแรกที่เจอกันนะครับมัลโม่ก็บุกไปถล่มสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและแม้ว่าทางฝั่งของมัลโม่นะครับจะยิงถล่มทลายมาก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกว่าโดยแง่ของมาตรฐานณขณะนี้มัลโม่ก็ยังดูดีกว่าแถมพวกเขาก็ดูจะมีมวลตั้มที่ดีนะครับแล้วช่วงระยะระยะหลังๆก็เก็บผลการแข่งขันชนะเป็นว่าเล่นครับมีโอกาสที่จะย้ำชัยสูงมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่มัลโม่ครับคิดว่าสองสกอร์ยิงถึงอย่างแน่นอนครับ